ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ท่านใดที่มีเหรียญเป็นเหรียญห้าบาทเรือสุพรรณหงส์ เหรียญห้าบาทสุพรรณหงส์มีผลิตขึ้นมาอยู่สามปีพศ ซึ่งก็จะมีหนึ่งปีพศ ที่มีราคาสูงถึง สามแสน บาท สำหรับเหรียญห้าบาทเรือสุพรรณหงส์จะมีความโตของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กรัม ผลิตจากคิวโปนิเกิลสอดไส้ทองแดง ทางด้านวงขอบจะเป็นเฟือง และเราจะสังเกตเห็นได้ว่า เหรียญห้าบาทเรือสุพรรณหงส์จะมีลักษณะ ตรงขอบของเหรียญจะไม่มีเหลี่ยม จะ เป็นลักษณะของเหรียญกลม ด้านหน้าของเหรียญจะมี พระ ฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า ทางด้านก้อยของเหรียญจะเป็นเรือสุพรรณหงส์ เหรียญห้าบาทเรือสุพรรณหงส์ ที่มีราคาสูงถึง สามแสน บาท เป็นเหรียญของปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า แต่สำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ยังไม่มีราคาการซื้อขาย และเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญสภาพ ยู เอ็น ซี มีราคาการซื้อขายอยู่ ราวๆหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท และราคาการซื้อขาย ก็ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อและผู้ขายที่จะตกลงราคา และสำหรับท่านใดที่มีเหรียญไม่ว่าจะเป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด แล้วอยากจะขายก็สามารถส่งรูปมาประเมินราคาได้ แต่สำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ทางช่อง เปิดรับซื้อในราคาเหรียญละ สองร้อยห้าสิบบาท และช่องทางการติดต่อจะอยู่ในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอ ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ